สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับเกม Toca Life World กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ ซึ่งเราก็หายไป 2 อาทิตย์อีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเฮ้ยต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมาแต่งบ้าน แบบครอบครัวเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างที่เรา คิดไว้หรือเปล่านะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านของเราค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนนั่นเอง แล้วจะสังเกตได้ว่านะคะ ก็จะมีเปลของเด็กทารกอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีโซฟาไว้ให้คุณแม่นั่งเฝ้าลูกน้อยได้ด้วยนะนี่ มีของเล่นมากมายเลยนะคะ ตั้งวางอยู่ตรงนี้ นี่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของเรานั่นเองค่ะ รู้สึกว่าห้องนั่งเล่นนี่ก็น่ารักอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีโซฟาไว้ตั้ง3ตัวแหน่ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ ข้างหลังนั้นมีเจ้าหมีด้วยนะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าน่ารักน่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องครัวนั่นเอง ห้องครัวก็จะเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นครอบครัวแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักอบอุ่นนะคะ ห้องครัวเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของเราก็ยิ่งเล็กไปอีกนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ห้องน้ำ เดี๋ยวเราดูตอนกลางคืนกันดีกว่าค่ะว่าจะดูอบอุ่นขนาดไหน เปิดไฟ ว้าว รู้สึกว่าจะมืดหน่อยนะคะ ต้องเปิดทุกดวงเลย นี่ค่ะ ตอนกลางคืนก็บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟทุกดวงนะ แล้วก็ไปเปิดที่ห้องนอนด้วย ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดก็ยังไม่หายน้ำก็ท่วมอีกก็ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ